ฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ตรง
มณฑลทหารบกที่ 27 จัดพิธีลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา บริเวณกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 นำคณะนายทหาร นายสิบ พนักงานราชการ สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 27 ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 16 ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 27 ชุดบริการสนามบินและหอบังคับการบินที่ 6 ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 4 กรกฎาคม 2563 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย
ปัญหาผู้ป่วยยากไร้ ทรงก่อตั้งมูลนิธิ หน่วยงาน และองค์ทรงคุณประโยชน์ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ
คณะศึกษานิเทศ จนท่านผู้มีก็ ที่ไปที่มาก็ขออนุญาตว่า เราก็จะมีการจะกำหนดเปิดภาคเรียน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา 101เขต 1แจกหน้ากากผ้าให้นักเรียนในสังกัดทุกคนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต
ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ใน สิ่ง จำเป็นลายหัวนักเรียน ก็อาจจะมีไม่เพียงพอนะครับ โดยบอร์ดคณะกรรมการบริหารได้พูดคุยกัน
1นายสุภาพวงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต
ก็คือเป็นเงินประมาณ 100,000 บาท
1เปิดเผยว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน230โรงเรียน มีนักเรียนในสังกัดจำนวน 27,053 คน แยกเป็นระดับก่อนประถมจำนวน 5,313 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 18,710 คน และระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 3,030 คน ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องสวมหน้ากากหรือแมสตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา101เขต1จึงได้จัดหาหน้ากากผ้าแจกนักเรียนเป็นจำนวน 27,053 ชิ้น ข้อดีของหน้ากากผ้าสามารถใช้ได้หลายครั้ง โดยการซักให้สะอาดทุกวัน หน้ากากผ้าทางเลือกของคนไม่ป่วย ช่วยลดปริมาณขยะและประหยัดเงิน นายสุภาพวงศ์สามารถ ผอ.สำนักงานพื้นที่ประถมศึกษา101เขต1กล่าวอีกว่า จากการประเมินความพร้อมและการนิเทศติดตามความพร้อมของสถานศึกษา ปรากฏว่าสามารถเปิดการเรียนการสอนได้ปกติจำนวน 228 โรงเรียน และจัดการเรียนแบบผสมผสานกับโรงเรียนใหญ่พิเศษจำนวน 2 โรงเรียน คือโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด และโรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด และได้กำชับให้ทุกสถานศึกษาดำเนินการตามแนวปฏิบัติสำหรับสถานศึกษา ระหว่างเปิดภาคเรียนอย่างเคร่งครัด ประกอบด้วยคัดกรองผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคน ต้องได้รับการคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกาย การสวมหน้ากาก ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา การล้างมือ โดยล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำนานอย่างน้อย 20 วินาที หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณจุดเสี่ยง รวมทั้งไม่ใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น การเว้นระยะห่าง โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล อย่างน้อย 1-2 เมตร รวมถึงการเว้นระยะห่างของสถานที่ การทำความสะอาด โดยเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ทำความสะอาดห้องเรียนบริเวณต่างๆ โดยเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของโต๊ะ เก้าอี้ และวัสดุอุปกรณ์ก่อนเข้าห้องเรียน ช่วงพักเที่ยงและหลังเลิกแก้ค่ะ ช่วงพักเที่ยงและหลังเลิกเรียนทุกวัน
ในส่วน มาตรการของ
รวมถึงจัดให้มีถังขยะมูลฝอยแบบมีฝาปิด
สปก. ร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง
และรวบรวมขยะออกจากห้องเรียน
อย่างวันนี้เราก็มี
เพื่อนำไปกำจัดทุกวัน
ประชุม
และลดแออัด
เพื่อซักซ้อม
ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมให้สั้นลงเท่าที่จำเป็น
ผู้บริหารสถานศึกษา
หรือเหลื่อมเวลาทำกิจกรรม และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมรวมตัวกันเป็นกลุ่มและลดแออัด
จริงๆก่อนที่
การจัดหน้ากากอนามัยในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน
เราจะประชุม เราได้มีการชี้แจง
ทั้งภาครัฐภาคเอกชน และมูลนิธิการประถมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด
ก่อนที่จะเปิดเรียน โดย ให้ทางโรงเรียน
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 201,450 บาท
ได้ประชุม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกโรงเรียน
เป็นการแสดงออกถึงความร่วมมือและความห่วงใยสุขภาพนักเรียน
แล้วก็รายงาน
อีกทั้งเป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
เข้า แจ้งมาที่เขตพื้นที่
ในช่วงวิกฤตจากโรคโควิด
โดย ผ่านคณะ
-19 ในช่วงเปิดเทอมใหม่อีกด้วย
กรรมการ กตปน. ทั้งเขต ซึ่งเราก็ประชุมรับทราบ โดยสรุปใน 230 โรงเรียน ในสังกัดเราเนี่ย เขาจะประเมินเป็นโซนสี ก็คือสีเขียวนี่ก็คือสามารถเปิดเรียนได้นะครับแล้วก็สีเหลืองนี่ก็จะมีการกำหนดมาตรการที่จะต้องดำเนินการ แต่ในของร้อยเอ็ดเขตหนึ่งเราทั้ง 230 โรงเรียน ก็ประเมินก็เป็นสีเขียวทั้งหมด 100% เพียงแต่จะมีอยู่2โรงเรียน ที่จะเปิดได้โดยใช้รูปแบบเขาเรียกว่าวิธีรูปแบบ ผสมผสานนะครับคือโรงเรียน อนุบาลร้อยเอ็ดกับโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็น อย่างอนุบาลร้อยเอ็ดเนี่ยได้ทราบว่า ทางโรงเรียนก็ได้จัดในลักษณะเป็นผลัด โดยผลัด ชั้นละ แบ่งนักเรียนเป็นชั้นละ2กลุ่มนะครับกลุ่ม A กับกลุ่ม B อย่างกลุ่ม A นี่ก็มาเรียน สัปดาห์ที่1แล้วก็กลุ่ม B ก็จะเรียนอยู่ที่บ้าน แล้วสัปดาห์ถัดไปก็ กลุ่ม B ก็จะมาเรียน กลุ่ม A ก็จะอยู่ที่บ้านนี่คือของอนุบาลร้อยเอ็ด ส่วนของโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยก็จะ สลับวัน เรียน โดยเช่นวันจันทร์ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม A แล้วกลุ่ม B ก็เรียนอยู่ที่บ้านแล้ววันอังคารกลุ่ม B ก็จะมาเรียน กลุ่ม A ก็จะ เรียนอยู่ที่บ้าน อันนี้คือ2โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ที่สุด ส่วนอีก228โรงเรียนก็ มาเรียน ตามปกติใช้รูปแบบออนไซต์นะครับแต่ว่าก็มีมาตรการที่จะต้องกำหนดเช่นก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองนะครับ เครื่องมือในการตรวจการวัดไข้อุณหภูมิของนักเรียน นอกจากนั้นนักเรียนก็ต้อง สวมหน้ากาก อนามัยหรือหน้ากากผ้า นะครับที่เป็นมาตรการหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดร่วมกัน